ย่อหน้านี้นะครับ ของเหลวนะครับมันเดือดและมันจะควบแน่นนะครับ การเปลี่ยนแปลงระหว่าง สถานะของเหลวกับสถานะก๊าซเนี่ย ที่อุณหภูมิ 11เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับความดันนะครับ นะซึ่งอยู่ภายในข้อจำกัด ของ อยู่ภายในขอบเขตนะครับ ระหว่าง จุดเยือกแข็งกับอุณหภูมิวิกฤตนะครับเขาบอกให้ไปดูรูป 2.2 เดี๋ยวค่อยไปดู ในการเดือดเนี่ยนะครับ มันก็จะรับเอา ความร้อนแฝงเข้ามาความร้อนแฝงของการกลายเป็นไอเข้ามานะครับ latent heat of evaporation ส่วนในการควบแน่นเนี่ยมันก็จะคายความร้อนทิ้งไปนะครับก็คายความร้อนทิ้งไป ความร้อนนั้นเรียกว่าเป็น latent heat of condensation แล้วก็เป็นความร้อนแฝงของการควบแน่น เอาจริงมันก็คืออันเดียวกันแหละนะแต่ว่ามันกลับมันคนละทิศกันแค่นั้นเองนะครับ แวะไปดู 2.2 นิดนึง 2.2 นี่เป็น evaporation กับ condensation นะครับ ระหว่าง 2 ระดับความดันใช่ไหมความดันณจุดเยือกแข็งกับความดันวิกฤตอะไรที่เขาบอกใช่ไหมนี้ระหว่าง อันนี้ความดันมันยังไม่ถึงความดันวิกฤตนะเป็นความดันหนึ่งเนี่ยนะ อันนี้เป็น เดี๋ยวนะอันนี้เป็นกราฟระหว่างความดันกับอุณหภูมิโอ้ มันเป็นการมองด้านข้างนะเนี่ย ตอนที่ มัน ระเหย หรือควบแน่น มันจะเกิดที่อุณหภูมิความดันคงที่ทำไมเขาถึงเลือกรูปนี้มาให้ดูเนาะ เพราะว่า มันดูยาก ก็อันนี้ก็เป็น ที่อุณหภูมิ ความดันจุดเยือกแข็งนะอันนี้คือที่อุณหภูมิความดันที่เป็น critical นะครับ แล้วก็ จริงๆจริงๆมันควรจะดู คือจริงๆรูปนี้มันเป็นรูป3มิตินะ อุณหภูมิความดันแล้วก็ปริมาตรนะมันเป็น thermodynamic surface ไอ้นี่เขาเลือกรูปด้านข้างปรากฏว่า กระบวนการ ควบแน่นหรือว่า ระเหยเนี่ยมันเป็นแนวลึกเข้าไปในจอครับมันเป็นแนวลึกเข้าไปในจอไม่รู้จะวาดยังไงเลยนะ curve นี้จริงๆมันจะเป็นเหมือนเป็นเส้นโค้งอ่ะเนาะแล้วก็ลึกลึกเข้าไปในจอแล้วจริงๆมันมีแกนหนึ่งแต่ว่า ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาเลือกรูปนี้มาให้ดู นะ ถ้านึกไม่ออกต้องย้อนกลับไปดู thermo นะครับ แต่ว่าข้ามย่อหน้านี้ไปก่อนเพราะว่า เพราะว่า เอาเป็นว่าสาระที่เขาบอกก็คือกระบวนการช่วงอุณหภูมิความดันที่เราสนใจในการทำความเย็นนี่อยู่ในช่วงนี้ นะครับ อยู่ไม่ใช่อยู่ในช่วง saturation นะหมายถึงอยู่ในช่วงของเส้นนี้ ก็คืออยู่ระหว่าง จุด freezing point กับจุด critical point นะเราสนใจ ช่วงอุณหภูมิความดันที่อยู่ในช่วงนี้นะครับในการทำความเย็น